หนูกล้าจังหวะรถดิเหมือนขี่มอไซค์เลย
มอไซค์ยังไม่เคยขี่เลย ขี่แต่คือแบบขี่ไม่แข็ง
จักรยานก็ได้อะจักรยาน
พี่จักรยานเขาไม่มีเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้หรอก
ไม่เกี่ยวแล้วทำไมหนูต้องเถียงอะ
พี่สอนพี่ก็ตั้งใจเย็นเออ
ใจเย็นๆสุดแล้ว เคยสอนแล้วหนูไม่จำใส่สมองเลย
โอ้โหสอนกี่เดือนมาแล้วอะแล้วก็ไม่ได้จับเลย
เนี่ยก็หัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
ก็อยากให้พอคืนเลยมันก็ไปเลยไง
ก็หนูต้องดูจังหวะตัวเองด้วยดิ
อ่ะก็อยากพอเลี้ยวปุ๊บแล้วคืนเลยอันนี้นะปุ๊บอันเลี้ยวคืนเนี่ยก็อย่างเงี้ยเห็นปะล่ะ
ทำไมล่ะ
เลี้ยวปุ๊บคืนเลยแล้วพอเราทำตามมันก็ไม่ได้ไง
ก็มันก็ต้องรู้จังหวะตัวเองว่าจังหวะรถยังไงอะกระจกก็มี
นี่ฝั่งนู้น
จะอะไรกูวะ จะเลี้ยวไหน เนี่ยทำไมเลี้ยวจะเลี้ยวขวาแต่หนูเปิดซ้ายเพื่อ
ไม่ชินถ้าปกติก็เป็นซ้ายขวาแบบนี้ป่ะ
อ่ะไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอันนี้สอนหนูก็ต้องจำอยู่ไม่ใช่สอนแล้วก็เถียงอย่างนี้
ง่ายกว่า ไม่เถียงแค่อธิบาย
อธิ
ทำไมผู้ชายแยกแยะไม่ออกวะระหว่างเถียงอธิบายเหมือนแม่อีกเราไม่ได้เถียงอธิบายเข้าใจป่ะเราไม่ได้เถียงเราอธิบาย
เขาเรียกว่าเถียงอย่างเงี้ย
เราอธิบายเหตุผล
พี่มาสอนหนูหนูก็ห้ามเถียง
โอ้ยพังพังไอ้เหี้ยพัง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 
เอาใหม่เอาใหม่เลี้ยวขวา